ค่ะ กิฟไปตัดผมมาค่ะ แต่ว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญเพราะว่าวันนี้กิฟจะมาเล่าให้ฟังว่ากิฟทำคลิปให้เป็น แบบนี้ยังไงจากคลิป ธรรมดาแบบนี้ คลิปแนวนี้กิฟเห็นบ่อยมากเลยในมิวสิกวิดีโอของพวก indie band ต่างประเทศ ในโฆษณาก็มีบ้างแล้วก็ที่เห็นอีกบ่อยๆ ก็จะเป็นพวก YouTube วิดีโอทั้งหลาย ซึ่งมันก็เป็นลุคที่กิฟว่าดูเท่ดีนะ พอดีไม่นานมานี้กิฟเพิ่งดูหนังสั้นเรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่า They Saw the Sun First ถ้าแปลเป็นไทยตรงๆตามความหมายของเรื่องเลยก็คือ เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เป็นหนังสั้นของ Stefan Hunt ที่เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่า พวกคำแนะนำในการใช้ชีวิต Life Advice ทั้งหลายเนี่ย มันมักจะมาจากคนอายุน้อย เขาก็เลยได้ไอเดียว่าเออเราน่าลองไปถาม Life Advice จากผู้สูงอายุในนิวยอร์กดู เดี๋ยวกิ๊บแปะลิงก์เอาไว้ให้เผื่อว่าใครอยากไปดูนะคะ ดูแล้วมันรู้สึกดีนะ แต่ว่าอาจจะฟังยากนิดนึง ลองดู แต่ว่าสิ่งที่สะดุดตากิฟที่สุดเนี่ยจะเป็น mood tone ของหนังที่มันออกมาเหมือนภาพฟิล์ม จริงๆ คลิป how to เรื่องนี้มีคนทำเอาไว้เยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะรู้ว่ากิฟ ทำยังไง ก็ดูกันต่อค่ะ แต่วันนี้นอกเหนือจากเรื่องที่ว่าจะทำคลิปยังไงให้ออกมาหน้าตาแบบนั้น จะมีเรื่องทำเอฟเฟกต์เสียงยังไงให้มันฟังดูเก่า แล้วก็มีเรื่องการเลือกเพลงที่มันเหมาะกับคลิปสไตล์นี้ ใส่แบบไหนมันถึงจะดูแบบเข้ากับ mood tone อะไรประมาณนี้ ไปค่ะ อันนี้เป็นคลิปต้นฉบับนะคะ ที่กิฟถ่ายตอนไปเที่ยวกับแม่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็เป็นคลิปทั่วไปนี่แหละ ซึ่งจริงๆกิฟมองว่าใช้กล้องอะไรก็ได้นะ ใช้มือถือกิฟว่าก็ยังไหว step แรกเนี่ยกิฟจะไป new layer ตรงนี้ก่อน แล้วก็เลือก adjustment layer กดโอเค แล้วก็ลาก adjustment layer เนี้ยมาคลุม footage ของเรา เราแต่งนู่นแต่งนี่อะไรมันก็จะอยู่ใน layer นี้จะไม่ไปยุ่งกับ layer ที่เป็นต้นฉบับคลิป อย่างแรกที่กิฟจะทำเนี่ยคือไปลด contrast ก่อน เพราะว่ากล้องฟิล์มสมัยก่อนเนี่ยมันจะดูแบนๆ สีมันจะไม่จัดมาก contrast ก็คือไปตรง Lumetri Color Basic Correction แล้วก็ ลด contrast เอาแบบตรงๆเลย หรือถ้าเกิดว่าใครสายเซียนอยู่แล้วก็ถ่ายเป็นพวก S-Log HLG อะไรอย่างนี้ก็ได้ สีมันก็จะดูแบนลงแหละ ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องความคมของภาพ เพราะว่ากล้องสมัยก่อนมันไม่ได้คมเหมือนกล้องสมัยนี้เนาะ วิธีก็คือไปตรง Creative ตรง Sharpen นี้ก็ลองดึงลงดู ภาพมันก็จะดูแบบมัวๆขึ้นนิดนึง ดูเหมือนภาพเก่าๆ step ต่อไปก็จะเป็นการ color grade สี ถ้าเกิดว่าใครคุ้นเคยกับการแต่งภาพโทนฟิล์มแล้วเนี่ย ก็สามารถแต่งเองได้เลยในแอปนี้ค่ะ ก็คือไปตรง Lumetri Color Color Wheel and Match เครื่องมือ Color Wheel and Match เนี่ยก็คือการย้อมสีแยกโซนกัน เช่น ย้อมโทน Shadow ย้อม Mid Tone ย้อม Highlight ซึ่งโทนสีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ฟิล์มสต็อกที่ใช้ อันที่กิฟชอบเนี่ย Shadow มันจะเขียวๆหน่อย แล้วก็ Highlight จะออกเหลืองๆ อันนี้คือหลังใส่สี Shadow กับ Highlight หรือถ้าใครไม่อยากทำเองจะไปโหลดพวก LUT สำหรับใส่ปรับสีอัตโนมัติเลยมาใส่ก็ได้เหมือนกัน step ต่อไปก็จะเป็นการใส่ grain ให้กับวิดีโอนะคะ ซึ่ง grain พวกนี้สามารถไปดาวน์โหลดฟรีได้ตามอินเทอร์เน็ตนะพอดีกิฟมีอยู่แล้วก็เลยเดี๋ยวเอามาใส่เลย เราก็ลากมาวางทับ footage ของเราอ่ะมันจะมาแบบนี้เป็นสีเทาๆ แล้วเราก็ไปที่ Effect Control แล้วก็เปลี่ยนตรง Blend Mode เป็น Overlay Copy หน่อย Copy มันจะได้คลุมทุก footage อ่ะคราวนี้คลิปเราก็จะมี film grain แบบเบาๆแหละ อาจจะมีแบบใส่แสงรั่ว light leak หน่อย อันนี้ก็คือต้องไปโหลดเอานะ footage มันจะมาแบบนี้ จะเป็นแบบอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเราก็เปลี่ยนตรง blending mode ให้เป็น screen อาจจะไม่ต้องใส่ทั้งคลิปนะ คิดว่าใส่แค่แบบนิดๆหน่อยๆก็พอ เลือกเอาบางช่วงจะได้ดูเป็นธรรมชาติ ต่อไปกิฟจะใส่กรอบวิดีโอนะคะพอดีกิฟมีอยู่แล้วเช่นกัน สามารถทำเองได้ใน Photoshop แล้วก็จับมาโยนใส่ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าภาพมันยังดูsmooth ไปอยากให้มันดูกระตุกกระตุกเหมือนสมัยก่อน ก็ไปที่ Effects Posterize เลือก Posterize Time มาใส่ตรง Footage ตอนนี้ frame rate เราจะอยู่ที่ 24 ถ้าเกิดว่าจะให้ดูกระตุกเหมือนกล้องสมัยก่อนอ่ะมันจะต้องอยู่ที่ 18 ภาพมันก็จะกระตุกขึ้นนิดนึงไม่smooth เหมือนตอนแรก ก็เผื่อว่าใครอยากใส่ อ่ะจบ part ที่เป็น part ภาพกันแล้ว ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปจะไปพูดเรื่องเสียงกันบ้าง วิธีง่ายๆที่ทำให้เสียงมันแตกๆ เหมือนกับเสียงวิทยุสมัยก่อน หรือว่าเสียงไวนิลก็คือใช้เครื่องมือที่เรียกว่า parametric equalizer โดยไปที่ Effect search ว่า parametric equalizer แล้วก็ลากมันมาทับตรงเสียงของเรา เสร็จแล้วก็ไปที่ Effect Control Parametric Equalizer แล้วก็กด Edit อันนี้ก็จะเป็นกราฟเสียงของเรา วิธีทำก็คือดึง 3 จุดหัวท้ายลงไปให้อยู่ข้างล่าง ยิ่งดึงลงเยอะเท่าไหร่เสียงก็ยิ่งมีเอฟเฟกต์เยอะเท่านั้น พอดึงเสร็จเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ กิฟไปตัดผมมาค่ะ ทีนี้เราจะไปหา sound effects หรือว่าพวกเพลงประกอบคลิปที่มันเหมาะๆกับคลิปสไตล์นี้จากไหน ส่วนตัวกิฟเนี่ยใช้เพลงจากเว็บ Epidemic Sound ค่ะ ซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ โดยใช้เป็นระบบจ่ายรายเดือน เพลงเกือบทั้งหมดเลยที่กิฟใช้ประกอบวิดีโอของกิฟเนี่ยก็คือกิฟจะใช้จากเว็บนี้แหละ ที่กิฟชอบใช้เว็บนี้เพราะว่ามันใช้ง่ายมาก เราเลือกได้ทั้ง mood ของเพลง ทั้งความเร็วของเพลง สไตล์ของเพลง อย่างถ้าเกิดว่าใครจะหาเพลงสำหรับประกอบคลิปสไตล์เนี้ย ถ้าเกิดว่าคลิปมันดูสดใสหน่อย ดูวัยรุ่นหน่อย กิฟก็จะแนะนำเป็นพวกเพลงสไตล์อินดี้กับ alternative
Now it's late at night and the sun is out. What can we just go and
หรือถ้าใครอยากให้มันดูแบบดูเก่าๆ ดูวินเทจไปเลยเนี่ย พวกเพลงคลาสสิก เพลงแจ๊ส เพลงเปียโน เพลงบรรเลง หรือกระทั่งพวกเพลงยุค 60 70 80 90 อะไรเงี้ย มีหมดเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่เพลงค่ะ Sound Effects ก็มีเยอะมาก มีเยอะมากๆ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวกิ๊บแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้ แต่อย่างที่กิ๊บบอกไปคือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบก๊อปทุกอย่างเป๊ะๆ เราสามารถดึงแค่บางอย่างที่เราชอบมาผสมกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ เราสามารถชื่นชมสิ่งเก่าๆได้ แต่ว่าเราก็ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วย วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า